ก้านกล้วยเดินไปอ้อนพ่อแล้ว น้ำว่า น้ำว่าเบิ้งเบิ้งเบิ้งไอ้กันกล้วยอ้อนพ่อดูน้ำว่า ว่าเอ้ย เห็นไอ้กันกล้วยไปอ้อนพ่อบ่ให้เดี๋ยวให้พ่อเอาเฟียงให้กินแสดงแล้วก่อนลูก มาแสดงก่อนไหม เดี๋ยวพ่อเอาฟางให้กินนะลูก
เอาลงถอยถอยมาอันไปถอยลูก พ่อจะให้ดอกจะคือเอ็ดจะคือไหล
<laughs> หาเล่มกินคือไร
คือเถอะเนาะ
คือจังอยากหลายหิวหลายสิ
ไปไปบอกลาถอยลูก พ่อจะนอนตักนี่อะไร ไปไปไป ถอยก่อนลูกถอยก่อน อันไป
ถอยให้ได้จังหวะดีๆแม่ลูกมันบ่พอดีศาสตร์นั่นไหม
ไปบอกลาถอยก่อนลูก ถอยก่อนลูก ไปไปถอย ไปถอยลูกไป ไปถอยก่อนลูกเร็วเร็วเร็วมา
ลองง่ายๆอย่าปากยากมั้ย <laughs> การกล้วยเอ้ย บางมู
อืมเต็มเลย
บางมูเต็มเต็มเลย เวลาค่ำๆมาเล่นกับเด็กๆนะคะ ทุกตัวก็อยากอ้อนกัน ชบาแก้วก็อยากมาอยู่ทั้งหลังพุ่น
ถอยขึ้นมาถอยขึ้นมาถอยขึ้นมาเลย มาถอยมา
พาวนหาหม่องนอน
ตกขาก่อนลูกตกก่อนตกก่อนตกก่อนตกขาก่อน ตกออกก่อน ตกก่อนขาเนี่ย
เอาน้ำว่าก็สิไปเพราะน้ำว่า
โอ้ย ก็ไม่พ่อพี่เนาะ เร็วๆตกขาก่อน เอาพี่ไป
<laughs> บ่ยอมโทขาออกพ่อสิหื้อสาได้เด้อ
มามา
น้ำว่า หลอกหลอกก้านกล้วยออกจากสาด หลอกก้านกล้วยออกจากสาดเสือ นี่เอาปูใหม่เลย
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
มากับมาซื่อๆได้ไหมลูก
จับเขาจับเขาไหม
มากับมาซื่อๆไหม ไปถอยไป ถอยไปลูกถอยไป ไป
<laughs> ลำบากก็เพราะลำบาก
เอาเอาเอา ไอ้กับน้องเรื่องกันหรอกวะ เอาไปลูกพอเลย
ลำบากนอนก่อนเลยกันกล้วยบ่นอน มันนอนบ่ได้มันสิดันเฮาออก มันสิดันให้เฮาถอยจะปูไก่โพด มันสิดันให้ถอยมันโตมันบ่หวิดหม่องนอน
นอนกันนอนกันเอานอนกัน
โตบ่หวิดหม่องนอนตัน
เอาเอา
ดันพอออกมา
อืมเอา เอาลุกครับ
ตัวไม่หวิด เขาตัวใหญ่ หาจังหวะสินอน
อืม เอาเอาลงไป
<laughs> จังหวะหอมบ่เหลีย <laughs> โอ้ยน้อง <laughs> เอาเอาลงไปอาบน้ำสาหัวเลย <laughs> โอ้ยการกล้วย <laughs>
พอเราลูกพอเรา
พอแล้วเหลียยังปานนั่นหอมยังปานนั่น
นอนลงนอนนอนลงครับนอนลงครับ นอนลงครับลูกนอนลงครับเฮ้ยบอกลานอนบอกง่ายๆบอกง่ายๆนอนลงนอนลง นอนลงครับ
เดี๋ยว
ว้า หมาลายปี
<laughs> ไปตอง ไปตองลูกไปบ่ทันลูกหมาสิอันนี้
มาเจ็บ
แก้วตากับใบตองนี่สับสนเลยได้สองตัวนี่ ใกล้เคียงกันมาก ใกล้ใกล้เคียงแบบจำหลงอ่ะ จำหลงจำผิดจำถูก
อ๋อมันคุยพอแล้วรู้พอละ พอละนอนลง นอนลง นอนลง หลับตาแล้วก็นอนตัว ตาหลับมานอนไง
พาดูเด็กๆนะคะ พาดูเด็กๆขี้อ้อนข้อของ